รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถึงแม้ไกลแค่ไหนก็จะไป ก็เหมือนหัวใจข้างในมันใฝ่หา เพราะต้องการจะเห็นโลกกว้างกว่าในมุมที่เคย Say hi ออกไปจากโลกกว้างไกล Say hi ไปทุกที่ที่อยากไป Say hi ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตท่องไปตั้งแต่ใจออกไป Say
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Say Hi ค่ะ ในค่ำคืนวันนี้นะคะ เราก็ยังคงท่องเที่ยวกันอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ และเราก็ยังอยู่ในโตเกียวกันนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตเรื่องราวของกรุงโตเกียวกันต่อว่าหลังจากโควิดผ่านไป สาม ปี มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าเหมือนเดิมกันยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันต่อเลยค่ะ แต่ตอนนี้ไปชมไฮไลท์ก่อนนะคะ
ที่พามาชิบูย่านะคะ เพราะว่ามีอีกย่านหนึ่งเขาเพิ่งเปิดใหม่ อันนี้ข้างหลังเราเป็นน้องหมาฮาจิโกะนั่นเองค่ะ อยู่คู่กับห้าแยกชิบูย่านั่นเองค่ะ เหมือนเรากำลังเดินขึ้น hill เหมือนเดินขึ้น hill เลยอะ ขึ้นเขา เกือบแล้ว เกือบแล้ว และอันนี้ก็จะเป็นตัว original ของเขาเป็นโกบูเล อ่า น่าทานมาก เราก็จะเจอกับร้านที่เป็นแบบว่า street art ที่เป็นระดับ high-end หรือมือสองที่เป็น high-end ก็มีด้วยค่ะ
เราก็ได้ชมภาพตัวอย่างกันไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ติ๊กพาคุณผู้ชมค่ะมาถึงที่วัดเซนโซจินั่นเองค่ะ แต่มาถึงแล้วเรายังไม่ได้พาผู้ชมนะคะ ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเขากันเลย วันนี้เราก็จะมาไหว้พระขอพรกันก่อนเลยค่ะ ตอนนี้เราไปเที่ยวกันต่อเลยค่ะ ที่วัดอาซากุสะหรือว่าวัดเซนโซจินั่นเองค่ะ
ไปกันค่ะ เราจะผ่านอีกหนึ่งประตูนะคะ ประตูคือมง แต่ว่าแต่ละชื่อก็จะมีชื่อที่แตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ผ่านโค้งที่สอง ผ่านโค้งที่สองกันค่ะ รับพลังหน่อยนึง เราไม่เดินตรงกลางนะ เราจะเดินซ้ายหรือขวา เราไปซื้อ ธูปบูชาจุดบูชา ตรงนี้เป็นเซียมซีจะเป็นธงสีสีไปเขย่าติ้วแล้วก็ไปเอาเบอร์ เดี๋ยวนี้ก็จะมีภาษาอังกฤษแล้วแหละก็จะง่ายหน่อย แต่ส่วนใหญ่เราจะคิดแบบว่าขอได้ใบเซียมซีที่ดีที่สุดแต่จริงๆอย่าดีที่สุดเพราะว่ามันจะได้มี step ขึ้นไปถ้าดีที่สุดแล้วมันจะไปไปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยความพอใจของคนญี่ปุ่นจะแบบว่าระดับพอใจ หรือพอใช้หรือแบบดีเนี่ยโอเคไม่ต้องดีที่สุดมันเราจะได้ก้าวต่อไปได้ อ่ะซื้อธูปก่อนวันนี้ราคาปกติธูปครั้งที่แล้วที่เราเคยมา ก่อนโควิดจะหนึ่งร้อยเยนปัจจุบันนี้ธูปราคาสองร้อยเยนในการบูชาค่ะ มาญี่ปุ่นปัจจุบันนี้นะคะเขาจะไม่มีเวลาล้างมือในห้องน้ำอะไรก็ดีเนี่ยจะไม่มีแบบว่าให้เป่าลมเพราะว่าการโควิดแม้กระทั่งกระบอกน้ำปัจจุบันนี้จะมีตอนแรกมีมีกระบวยตัก ปัจจุบันนี้ก็คือเขาไม่ให้นักท่องเที่ยวตักเพื่อแบบว่ามาบ้วนปากหรือใดๆทั้งสิ้นเขาให้มืออย่างนี้เลยค่ะ เราชำระ มือไม้ล้างจิตให้เราสะอาดแล้วเนาะเราก็ไปซื้อธูปบูชากันค่ะสองร้อยเยน อย่ามองถุงนะ <laughs> ให้อะไรตัวใส่มา อ่ะจุดธูป ติดแล้วค่ะติดง่ายมากเดี๋ยวไหว้ตรงนี้ข้างนอก เราก็ขอพรที่กระถางธูปแล้วก็กวักควันธูปอะไรให้เรียบร้อยนะคะและข้างในเนี่ยจะไม่มีที่ปักธูปไปหยอดเหรียญอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหยอดเหรียญกันค่ะ หยอดเงิน แต่จริงๆอ่ะตามหลักคือเขาหยอดเหรียญโกะเหรียญที่เป็นรูสีทองเหรียญห้า ก็คือโกะก็คือห้าเป็นความหมายที่ดี แต่วันนี้เราจะโยนเท่าไหร่ก็ได้แต่เหรียญห้าไม่มี สังเกตไหมว่าที่นี่จะไม่ตบมือคำนับเฉยๆเพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นวัด เราไม่ต้องตบมือสองครั้งแต่ถ้าเป็นศาลเจ้าก็จะตบมือแล้วมีกระดิ่งให้เราแบบว่าสั่นแต่ที่คือวัดค่ะ จุดเทียนก็ได้หนึ่งร้อยเยน
อ่ะเราก็ได้ชมกันอย่างเพลิดเพลินนะคะ ได้ไหว้พระขอพรกันแล้วนะคะ ตอนนี้ขอพักกันสักครู่ค่ะ แล้วช่วงหน้าเราจะกลับมาเที่ยวกันต่อค่ะ เดี๋ยวติ๊กจะพาผู้ชมนะคะ นั่งรถไฟไปอีกหนึ่งย่านค่ะ
ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปตั้งแต่ใจออกไป
กลับเข้าสู่รายการกันต่อเลยค่ะ เบรกที่แล้วนะคะ ติ๊กได้พาผู้ชมนะคะ ไปกราบไหว้พระขอพรที่วัดเซนโซจินะคะ ย่านอาซากุสะกันมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังพาคุณผู้ชมค่ะ ไปที่สถานีรถไฟนะคะ เราขึ้นรถไฟกันบ้างค่ะ เพื่อไปยังที่ต่อไปเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเรากันต่อเลยค่ะ
กลับเข้าสู่รายการกันต่อเลยนะคะเบรกที่แล้วเราอยู่ที่วัดอาซากุสะเรานั่งรถไฟนะคะตรงอาซากุสะจากสุดทางมาอีกสุดทางอีกฝั่งหนึ่งนะคะมาลงสถานีที่ชื่อว่าชิบูย่าเราจะมาอัปเดตนะคะเรื่องราวที่ต่อไปกันค่ะและเรื่องราวที่ต่อไปก็ต้องตามติ๊กมาเลยค่ะที่นี่ ชิบูย่าค่ะ อันนี้ก็เป็นสถานีที่เพิ่งเปิดใหม่เหมือนกันย่านชิบูย่านะคะสายที่เราขึ้นนะคะเป็นสายที่ชื่อว่ากินซ่าไลน์ค่ะ ก็จะใหญ่ๆหน่อยเดี๋ยวเราจะลงไปตรงห้าแยกกันก่อนเพื่อไปอัปเดตนะคะเรื่องราว status ของชิบูย่าจะเป็นยังไงในวันนี้ตามมาเลย เราชิดซ้าย คนโตเกียวชิดซ้ายคนโอซาก้าชิดขวา เราพบบัตรซุยขาดแต่ปัจจุบันนี้บัตรซุยขาดสามารถ พิมพ์ชื่อใส่ลงไปได้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของบัตรนะและบัตรพวกนี้ก็เติมเงินไว้ใช้ตามพวกเซเว่น convenience store ซึ่งเดี๋ยวนี้ตามพวกเซเว่นพวกนี้เขาไม่จับเงินแล้วนะเขาเป็นช่องใส่เงินด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตที่สี่แยกใหญ่กันก่อนค่ะมาทางนี้น่าจะไปนี่ค่ะ ออกมานะคะอันนี้เรานั่งสายกินซ่านะคะเราจะออกมาเราไม่เจอกับแยกใหญ่แต่ถ้าเรานั่งสายยามาโนเตะไลน์เนี่ยถ้าคุณผู้ชมลงมาปุ๊บเนี่ยจะเจอกับสี่แยกใหญ่ทันทีที่จะมีผู้คนพลุกพล่านแต่ว่าเราเดินไม่ไกลเราเดินออกจาก station เดี๋ยวเราเดินออกซ้ายเราก็จะเจอแยกนั้นแหละค่ะ ที่พามาชิบูย่านะคะเพราะว่ามีอีกย่านหนึ่งเขาเพิ่งเปิดใหม่ เดี๋ยวจะพาไปก็เลยพามาอัปเดตที่ชิบูย่ากันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงชิบูย่าซึ่งตรงนี้เป็นตึกที่แบบว่าขึ้นมาใหม่ๆเยอะมากเราไม่ได้เห็นตึกแบบเยอะๆตรงบริเวณนี้ขึ้นมานะคะตอนที่ช่วงแบบหลายปีก่อนก่อสร้างตอนนี้ก็เสร็จแล้วขึ้นมาเต็มเลย สิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะคะเมื่อมาห้าแยกชิบูย่านะคะก็คือการเดินข้ามถนนและถ่ายรูปนั่นเองไม่รู้ว่าผู้คนนะมาจากไหนแต่ว่า ทุกหนึ่งนาทีทุกสองนาทีนะคะคนจะลงจากรถไฟแล้วก็ข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะคะเพราะว่าตามตรอกซอกซอยก็มีทั้งแหล่งช้อปปิ้งร้านอาหารอะไรต่างๆมากมายแล้วก็สามารถเดินไปแขนงต่างๆได้มากมายเลย แต่งงมากว่าทำไมแยกนี้ทุกๆนาทีเต็มไปด้วยผู้คนที่ข้ามแยกนี้เป็นจำนวนมาก ยังไงหลังจากโควิดก็กลับมาคึกคักเพราะว่าคนญี่ปุ่นที่มาด้วยกันก็บอกว่า ช่วงโควิดเงียบมากมืดมากดูน่ากลัวมากแต่ปัจจุบันนี้ก็กลับมาคึกคักเหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะอ่าแต่มีสิ่งหนึ่งนะคะที่ก็ยังคงอยู่นั่นคืออนุสาวรีย์สุนัขของเรานั่นเองค่ะ อ่ะไปดูอนุสาวรีย์น้องหมายังอยู่แต่ว่าคอนเทนเนอร์ที่เป็นรถไฟหายไปแล้วไปกันค่ะ เหมือนเรากลับมาเยี่ยมเยียนเนอะเหมือนสตาร์ทัวร์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ข้างหลังเราเป็นน้องหมาฮาจิโกะนั่นเองค่ะน้องหมาผู้จงรักภักดีนะคะอยู่คู่กับห้าแยกชิบูย่านั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่นัดพบของแหล่งที่หลายๆคนไม่ว่าทัวร์จะลงหรืออะไรก็จะนัดจุดนี้กันก่อนค่ะเพื่อให้รู้ว่าเป็นแบบว่าแหล่งที่ลงจุดนัดพบ แล้วก็ไปตามตรอกซอกซอยต่างๆอ่ะเดี๋ยวข้ามถนนไปกันดีกว่า ไหนๆก็มาแยกนี้ข้ามกันเลยดีกว่าปะ โหไม่ได้มาแบบว่ามีตึกใหม่ๆสร้างขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ มา เตรียมตัว ไหนๆก็มาย่านนี้นะ ขอเดินแวะเข้าไปดูร้านรวงสักนิดหน่อยนะคะอะไรที่เป็นกระแสที่กำลังอัปเดตอินเทรนด์กันบ้างแล้วก็ตามมาเลย คือสังเกตไหมข้ามมาแล้วหายกันไปหมดเร็วมาก ถ้าได้เอานั่งแบบว่านั่งดูร้านกาแฟนะแล้วนั่งดูแบบว่าการเดินของคนนะเข้ามาปุ๊บมันจะเหมือนแตกกระจายหายไปเร็วมากอะ ช่วงนี้อากาศเริ่มดี แต่เขาบอกว่าช่วงฮาโลวีนที่เนี่ยคึกคักมาก ก็ ไม่ยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงหลังจากสามปีผ่านไปของเราที่ไม่ได้มาเยี่ยมเยียน สองปีกว่าแต่ว่าไม่ได้เดินทางมาช่วงนั้นอีกประมาณสามปีแต่ว่าก็ถามว่ายังโล่งกว่าตอนนู้นไหมถ้าสังเกตว่าปกติแยกนี้ที่เราเดินอ่ะมันก็ยังมีความคึกคัก อันนี้คือยังมีความคึกคักแต่ว่าน้อยกว่าสมัยก่อนที่ แค่ตรงนี้ก็พลุกพล่านไปหมดแล้วไม่สามารถยืนโล่งๆแบบนี้ได้ ถือว่าปัจจุบันนี้ก็น้อยลงหรือว่า ทัวร์อาจจะยังไม่ค่อยสตาร์ทหลังจากนี้น่าจะเยอะแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้ขอพักสักครู่นะคะ แล้วช่วงหน้าเราจะมาบุกย่านชิบูย่ากันต่อค่ะ กลับเข้าสู่รายการกันต่อเลยนะคะ เบรกที่แล้วนะคะ ติ๊กได้พาผู้ชมค่ะมาเดินอัปเดตเรื่องราวนะคะ ย่านชิบูย่านะคะ จนมาถึงร้านขนมร้านหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะพาผู้ชมนะคะ ไปชิมของอร่อยอร่อยกันค่ะ ซึ่งช่วงนี้เป็นเทรนด์ที่กำลังฮิตกันเลยทีเดียวค่ะ
จากย่านชิบูย่านะคะ เราจะเดินตรงทางเชื่อมไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะไปทะลุนะคะ แถวฮาราจูกุนั่นเองค่ะ ย่านโอโมเตะซานโด เป็น next station ต่อไปของเรา ย่านที่แบบเอาใจเด็กวัยรุ่นกันค่ะ ไปอัปเดต ย่านเด็กวัยรุ่นกันเหมือนเรากำลังเดินขึ้นฮิล เหมือนเดินขึ้นฮิลเลยอะ ขึ้นเขา เกือบแล้ว เกือบแล้ว เดินมาเหนื่อยทั้งวัน อ่า ครึ่งวันเองนะคะ เราก็ต้องมาเติมพลังกันหน่อยค่ะ ย่านชิบูย่าที่เดินนี้นะคะ มันมีร้านหนึ่งกำลังฮิตมากๆ ดูจากแถวยาวมาก ซึ่งเป็นอาหารแบบว่าเป็นขนมนะคะ สไตล์ฝรั่งเศสนะคะ ชื่อว่าการิเกตนั่นเองค่ะ เป็นขนมแผ่นกลมๆ แล้วก็มีไส้ด้านใน แต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามติ๊กไปด้านในร้านกันดีกว่า เขาบอกว่าตอนนี้กำลัง popular มาก ก็เลยมาชิมค่ะ นี่ดูคิวสิ ได้แล้วเข้าคิวนานมากเข้าคิวประมาณ สามสิบ นาทีนะคะกว่าจะได้เราก็เลยต้องซื้อกลับบ้านไปเลยไหนๆก็คิวนานมากร้านการิเกตนะคะตอนนี้ก็เป็นที่ popular สำหรับวัยรุ่นนะคะที่มาเดินชิบูย่ากันมากถ้าใครหาขนมอร่อยๆนะคะ แต่ก็จะมาชิมเผื่อก่อนนี่ถ้าทานในร้านเขาจะใส่เป็นแบบนี้ให้ นี่ขนมของเขาค่ะ แต่ถ้ากลับบ้านเขาก็จะแพ็คให้เรียบร้อยซึ่งไหนๆเราก็ต่อคิวแล้วเราก็จัดเต็มซะหน่อยเอากลับบ้านด้วยกลับไปที่โรงแรมเอาไว้นี่ก่อนเราสั่งเครื่องดื่มไปด้วยค่ะ อันนี้เราชิมเนาะขออนุญาตถอดหน้ากากแล้วกันค่ะ นี่เราอย่างแรกเลยอันนี้ก็จะเป็นพิตาชิโอกับ ตัวเบอร์รี่นะคะซึ่งจริงๆอ่ะตัวที่ขายดีคือเป็นสตรอเบอรี่อ่ะหมด กับชาเขียวหมด อันนี้จะเป็นแอปริคอตนะคะกับชาเออร์เกรย์อันนี้ก็แนะนำและอันนี้ก็จะเป็นตัว original ของเขาเป็นตัว brulee อ่า น่าทานมากแต่เราชิมอันเดียวก็พอเพราะว่าตัวข้างนอกเหมือนกันและไส้แบบไม่ไม่น่าจะแตกต่างกันมากแต่เขาต้องแช่อยู่ในความเย็นด้วยนะงั้นเดี๋ยวมันจะละลายกว่าจะถึงโรงแรมเราอันนี้เก็บไว้ก่อน อันนี้จะเก็บไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวเราชิมกันงั้นเราชิมไอ้นี่แล้วกันเดี๋ยวเราจะชิมตัวนี้กันก็จะเป็นตัวพิสตาชิโอกับเบอร์รี่เขาจะทำถุงไว้ให้อย่างนี้ให้ทุกคนแบบกัดได้เลย ซึ่งเป็นที่ฮิตมากแต่เราอยากออกจากถุงให้ทุกคนเห็น ข้างในไส้กี้เราไปดูมาแล้วเรียบร้อย แกะไม่ออก โหไส้แน่นๆชิมกันเลยดีกว่า เราก็จะชิมเหมือนสาวๆเขานะคะเขาก็จะทำอย่างนี้ ดำๆคือป้าย ร้านเดี๋ยวเราเอาออกนะคะเรากัดไม่ได้นะคะคุณผู้ชมร้านชื่อว่าการิเกต คล้ายๆแป้งมิลเฟย ทำเป็นรูปแผ่นและข้างล่างเขาก็เป็นแบบว่าตัวครีมของเฉพาะของร้านเขานะคะตัวครีมเขาหอมอร่อยมากเป็นครีมคัสตาร์ด ครีมคัสตาร์ดผสมกับตัวพิสตาชิโอ โอ้ยชื่อ ลองกันเลย ซึ่งคิวตอนนี้ข้างนอกยาวมาก อร่อยเลยค่ะ
เรายังอิ่มอร่อยกันไม่จุใจนะคะ ช่วงหน้าจะมากินโชว์กันอีกค่ะ เพื่อให้ทุกคนจะได้หิวตอนกลางคืนไปด้วยกันค่ะ ขอพักสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาเจอกันต่อค่ะ
ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปตั้งแต่ใจออกไป
กลับเข้าสู่รายการกันต่อเลยค่ะ เบรกนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายตัวเองนะคะ จากร้านขนมนะคะ ไปย่านโอโมเตะซานโดะกันต่อค่ะ
ถ้าสวยๆนะคะ ดีไซน์กล่องเขาอะค่ะ จริงๆแล้วแบบมันจะถูกดีไซน์ให้พับได้อย่างเงี้ยค่ะ เวลาจับทานแล้วก็จะได้แบบสวยๆ จริงๆเขาจะปิดปากแบบนี้ค่ะ สาวๆสาวๆญี่ปุ่นนะคะ เวลากัดเขาก็จะแบบเวลากัดคนอื่นจะไม่เห็นเราก็จะกัดแบบนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะพับลงมา ให้ดูแบบว่ากินแบบสวยๆ ปิดไม่ให้หนุ่มๆเห็น อ่าฮะเอ้ยเราสั่งเครื่องดื่มมาด้วยนะคะ เป็นชาเขียวแล้วก็เป็นชาที่ไม่มีคาเฟอีน มันก็จะคู่กันอะไรเงี้ยกับถุงขนม ซึ่งจริงแล้วเราไม่เน้นความสวยเราเน้นความอร่อยต้องอย่างนี้เลยจ้าแป้งเขาอะคือมันดูเหมือนจะแข็งเหมือนเป็นแซมเบ้แต่มันไม่ใช่เป็นแป้งบางๆที่เขาทำด้วยแป้ง layer บางๆแต่เป็นแผ่นกลมนะคะก็เลยทำให้แบบว่ามันมีความกรุบกรอบแบบบางเบากับตัวไส้ที่กำลังพอดีเลยค่ะลูกค้าสั่งเขาทำแบบเยอะมาก เดี๋ยวเราทานเสร็จแล้วเรามีพลังแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเดินอัปเดต ที่ต่อไปกันต่อค่ะ เราก็จะย้ายย่านมาอีกหนึ่งย่านนะคะ เพื่อจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตนะคะ เรื่องราวของเจแปนกันต่อค่ะ ซึ่งย่านต่อมานะคะ ก็เอาใจวัยรุ่นนะคะ ระดับ high-end ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือย่านโอโมเตะซานโดะนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นย่านที่ติดอยู่กับนะคะฮาราจูกุนะคะ ย่านวัยรุ่นเราก็สามารถเดินไปได้ ย่านโอโมเตะซานโดะนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าโอโมเตะซานโดะ Hill มันจะมีความเป็นแบบว่าความเป็นเนินเขา ถ้าเราเข้าไปตามตรอกซอกซอยเนี่ยค่ะ บ้านต่างๆจะขึ้นลงเนินต่างๆ นั่นเองนะคะ ก็คืออยู่บน hill และก็คือถนนสายนี้ทั้งถนน สองข้างทางนะคะก็จะเป็นแบบว่าเป็นร้านรวงที่เป็นแบรนด์เนมต่างๆนะคะ และถ้าเราเข้าไปตามตรอกซอกซอย เราก็จะเจอกับร้านที่เป็นแบบว่า street art ที่เป็นระดับ high-end หรือมือสองที่เป็น high-end ก็มีด้วยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูถนนนี้กันก่อน ก่อนจะแวะเอาใจวัยรุ่นที่ย่านฮาราจูกุกันต่อค่ะ งั้นตามติ๊กมาเลย ตึกที่เราผ่านก็คือโอโมเตะซันโดฮิลห้างเขาก็จะเป็น step ไปเรื่อยๆข้างใน เราเข้าไปข้างในดีกว่า เราไปบุกด้านในกันดีกว่า ด้านในก็จะแบบ แนว street art แล้วก็จะมีแบรนด์ที่เป็นแบบว่าแบรนด์ญี่ปุ่นที่ระดับแบบว่า high-end ขึ้นมานิดนึง แล้วก็พวกแนวแบบว่า street street พวกแนว sneaker ต้องมา มีของแบบเพียบๆ
ยังสนุกเพลิดเพลินกันอยู่เลยนะคะ ก็หมดช่วงเวลาของรายการ Say Hi อีกแล้วล่ะค่ะ เอาไว้สัปดาห์หน้าเรามาอัปเดตเรื่องราวในกรุงโตเกียวกันต่อค่ะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาของรายการ Say Hi แล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ค่ะ โอเยสุมินาไซนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ถึงแม้ไกลแค่ไหนก็จะไป ก็เหมือนหัวใจข้างในมันไฟหาเพราะต้องการจะเห็นโลกกว้างกว่าในมุมที่เคย Say hi ออกไปทักโลกกว้างไกล Say hi ไปทุกที่ที่อยากไป Say hi ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปแต่ใจออกไป Say hi